สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันยามเย็นๆอีกแล้วนะคะนะคะ น้ำมีมีดควานช้างนะคะ ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะนะคะ มารับมีดมารับชมมีดเล่มแรกนะคะ ทุกท่านด้ามลมฝักสิบสี่นิ้วเฉพาะใบ แปดนิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ค่ะเป็นเอ่อเป็นมีดควานช้างนะคะ ทุกท่านที่ทำออกมา แบบง่ายๆเนาะชาวบ้านชาวบ้านช่างชาวบ้านสมัยก่อนนะคะ ทุกท่านที่เขามาทำมีดที่วัดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ทำออกมาแบบหลายรูปแบบก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็ ทำให้หลวงพ่อที่วัดนะคะแล้วก็ทำพิธีปลุกเสกตอนนี้ก็ชาวบ้านก็บูชาไปท่านก็จะใช้ตลอดเนาะนะคะ ท่านก็จะเวลาท่านจะพกพาไปไหนเดินทางไปไหนมาไหนท่านก็จะพกของท่านนะคะ ทุกท่านนะคะ ใส่ถุงย่ามเนาะสมัยก่อนก็จะมีเป็น ไม่ได้มีกระเป๋าแบบที่สวยงามแบบปัจจุบันนี้นะคะ ทุกท่านค่ะท่านจะเย็บถุงย่ามเองนะคะ ทุกท่านก็ใส่ ใส่ตะพายไปไล่ไปนาไปป่าไปเขาหรือว่าไป ทำธุระต่างๆนะคะ ทุกท่านนะคะท่านก็จะพกมีดของหลวงพ่อเดิมท่านตลอดนะคะนะคะ อันนี้เป็นเสมาใบโพครึ่งใบนะคะ ทุกท่านสมัยก่อนก็ ท่านไป เรียนรู้ทำมีดกับหลวงพ่อลุงนะคะ ทุกท่านก็อาจจะยังมีฝังตรงนี้อยู่นะคะ ทุกท่านหลังๆมาก็ ไม่มีแล้วนะคะ ทุกท่านอันนี้คือมีดยุบต้นๆเลยค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ คือทำมีดออกมาแล้วก็ท่านก็จะปลุกเสกร่วมกันกับหลวงพ่อลุงนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ คือเป็นลูกพี่ลูกน้องศิษย์พี่ศิษย์น้องนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เสมาใบโพครึ่งใบนะคะ เป็นลายโบราณสวยงามมากๆมีดนี้ก็ ที่เป็นอย่างนี้นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะมี ส่วนเหล็กต่างๆ ที่เหล็กมงคลเหล็กศักดิ์สิทธิ์เหล็กเข้มขลังเหล็กที่มีพุทธคุณนะคะ ทุกท่านเอามาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดเนาะนะคะ นะคะเขาเอาไปเผาแล้วก็มาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ คือศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สมัยก่อน หลวงพ่อท่านปลุกเสกร่วมกันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อลุ่งท่านปลุกเสกร่วมกันนะคะนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ มีดเล่มนี้คือ ยุบต้นๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ บารมีของท่านสูงส่งทั้งสองพระองค์เลยนะคะ ทั้งสองรูปเลยนะคะ หลวงพ่อท่านปลุกเสกร่วมกันนะคะ ทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สองนะคะ ด้ามรวมฝักสิบหกนิ้วครึ่งเฉพาะใบสิบนิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ใบก็สิบนิ้วเนาะนี่ค่ะรัดด้วยทองเหลืองนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่เป็นมีดควานช้างนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดควานช้างนะคะเรามารับชมข้างในเนาะนะคะ เป็น มีดทรงขุดว่านแต่เป็นลายจักรนารายณ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นทรงของเขาเป็นขุดว่านนะคะ แต่เป็น ลายเทพสตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สมัยก่อนก็จะเป็น ถ้าเป็นมีดควานช้างอย่างนี้ก็คือคนเลี้ยงช้างนะคะ ทุกท่านเลยค่ะเขาจะบูชาไปให้คนเลี้ยงช้างนะคะ ทุกท่านเพราะว่าช้างนี้ เอ่อเวลาเดินเข้าป่าเข้าเขาเข้าดงหรือว่าเดินไปนำป่าดงดิบไปหากินนะคะช้างเขาจะไปหากินนะคะตามป่าตามเขาเนาะนะคะเขาก็จะมีมีดแบบนี้ให้ควานช้างทุกคนนะคะทุกท่านเนี่ยทุกเชือกนะคะ นะคะเป็นเลยเป็นมีดควานช้างนะคะทุกท่านนะคะ พานช้างที่เลี้ยงช้างเขาจะมีมีดหรือว่ามีพระขันนะคะทุกท่านนะคะเพราะว่าเขาเดินทางไปทุกที่ทุกถิ่นนะคะไป ในป่าในเขาหรือว่าป่าดงดิบนะคะทุกท่านนะคะเขาต้องมีสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ป้องกันปกปักรักษาช้างแล้วตัวเขาด้วยนะคะทุกท่านนะคะ พุทธคุณสูงส่งมากๆเลยเป็นอาวุธของเทพเทพสัตราจากนารายณ์นะคะนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะมาพูดมาคุยกันเนาะโทรมาโทรตรงก็ได้ค่ะหรือว่าไม่สะดวกก็แอดไลน์น้ำมาก็ได้นะคะทุกท่านเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ นี่ค่ะเรามารับชมมีดเล่มที่สามสิบหกนิ้ว ครึ่งนะคะทุกท่านเฉพาะใบก็สิบนิ้วนะคะนะคะ รัดด้วยทองเหลืองนะคะทุกท่านไม้ก็จะเป็นไม้มงคลเนาะนะคะเป็นไม้เนื้อแข็งเป็นไม้พยุงนะคะทุกท่านเลยค่ะ สวยมากๆเลยเป็นมีดควานช้างเช่นกันค่ะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะสมัยก่อนก็ทำออกมาแบบง่ายๆนะคะทุกท่านนะคะแต่เป็นไม้นะคือไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะ อันนี้เป็นมีดขุดว่านนะคะทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมทรงขุดว่านนะคะทุกท่านข้างก็ไม่ สั่นไม่คลอนนะคะนะคะ นี่ค่ะรอยหลวงพระคาถาหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นมีดทรงขุดว่านเนาะสมัยก่อนก็ ห่างไกลความเจริญแล้วก็โรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลก็อยู่ในเมืองเนาะคนก็จะอยู่ตามไร่ตามนาตามป่าตามเขานะคะทุกท่านนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนไม่ได้มีรถนะคะเป็นร้อยปีมาแล้วเขาไม่มีรถนะคะทุกท่านบางครั้งก็จะเป็นชาวไร่ชาวนาคนยากจนเนาะหาเช้ากินค่ำนะคะทุกท่านถ้าบ้านไหนมีรถก็ถือว่าโอ้ยเศรษฐีนะคะทุกท่านรวยนะคะ แต่ก็จะมีพวกเอ่อ ส่วนมากก็จะทำไร่ทำนากันนะคะปู่ย่าตาทวดของเราบรรพบุรุษของเรานะคะ ทำไร่ข้าวโพดทำไร่ทำนาทำไร่เอ่อ ถั่วอะไรอย่างนี้นะคะทุกท่านทำมันทำอ้อยเนาะนะคะ นี่ค่ะก็จะ มีมีคนที่เป็นหมอยานะคะทุกท่านมีคนที่เป็นหมอยาอยู่ในหมู่บ้านนะคะหลวงพ่อท่านก็ตำหนักว่า ประชาชนญาติโยมก็ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาเนาะนะคะก็ไม่ก็ต้องหาคนรักษานะคะทุกท่านก็จะมีหมอยาอยู่แถวชาวบ้านนะคะ ไปหาว่านนะคะทุกท่านไปหาว่านตามป่าตามเขาป่าดงดิบเนาะนะคะ เข้าไปตรงที่ลึกๆนะคะทุกท่านถ้าคนไม่รู้มีสมุนไพรว่า สมุนไพร ว่านตัวไหนใช้รักษาอย่างไรอย่างนั้นเขาก็จะ มีมีการศึกษามีการเรียนรู้นะคะทุกท่านนะคะ มีการเรียนรู้แล้วก็เอามาต้มหรือเอามาบด เป็นลูกกลอนหรือเอามาแต่ว่า ใช้แบบ ไม่รู้ว่าบาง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 คนก็จะป่วยป่วยมีหลายชนิดนะคะอาจจะ เอ่อเป็นโรคหลายอย่างตอนนี้ก็จะมีหมอยานะคะรักษาด้วยสมุนไพรนะคะภูมิปัญญาของคนไทยแล้วปู่ย่าตายายของเราเนาะนะคะ เขาจะขึ้นไปหามีดแล้วมีดเล่มนี้ก็เป็นมีดครูบาอาจารย์มีดรักษาคนนะคะทุกท่านนะคะเวลาไปเห็นว่านเขาก็จะเอาวงกลมนะคะอขอทำพิธีขอแม่นางธรณีก็เทพเทวาเทวดาที่เขาปกปักรักษาว่านอยู่นะคะทุกท่านต้องเอาไปขอทำพิธีขอแล้วก็วงกลม อย่างนั้นเขาบอกว่าคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่า ตัวว่านจะหายจะจางไปนะคะทุกท่านนะคะเขาก็เลยทำพิธี แล้วก็เอามีดตรงนี้ไปวงกลมแล้วก็ดึงว่านขึ้นมาทำ ไม่ไม่ว่าจะต้มหรือทำเอามาบดหรือเอามาเป็นลูกกลอนนะคะทุกท่านนะคะเป็นมีดทรงขุดว่านนะคะทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สี่นะคะทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งด้ามรวมฝักสิบหกนิ้วนะคะทุกท่านเป็นมีดควานช้างเช่นกันเฉพาะใบเก้านิ้วนะคะนะคะ รัดด้วยอลูมิเนียมนะคะทุกท่านนะคะตรงนี้ก็จะ เป็นปู่ท้าวเทพสุวรรณนะคะทุกท่านเลยค่ะ แกะออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะนะคะ สวยงามมากๆเลยเป็นปู่ท้าวเทพสุวรรณนะคะอันฝั่งนี้ก็จะเป็น ปู่ท้าวเทพสุวรรณเหมือนกันนะปู่ปู่แกะสลักนะคะแกะสลักออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะช่างสมัยก่อนเนาะนะคะแกะเป็นลายไทยนะคะ นี่ค่ะสวยงามศักดิ์สิทธิ์ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะที่เอามาแกะนะคะ นี่ค่ะ ค่อยใช้สิ่วสวรรค์เนาะค่อยเซาะค่อยตอกนะคะทุกท่านนะช่างท่านก็ใจเย็นมากๆเลยนะคะทำออกมาแต่ละเล่มนี่ก็สวยงามนะคะทุกท่านเลยค่ะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ เสมาเปลวเพลิงนะคะทุกท่านเลยค่ะเป็นเสมานะคะเนี่ยค่ะเป็นรูปเสมาตรงนี้เป็นเปลวเพลิงนะคะทุกท่านเลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็น ลูกตานะคะเป็นตรงที่ ตรงใจกลางเสมาเนี่ยค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะรอย เอ่อเป็นทรงตรงนี้ตรงเปลวเพลิงตรงนี้เป็นเล็บจิกคว่ำหงายนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้เรามาดูสันมีดกันนะคะนะคะ สันมีดก็จะสิบห้าดอกนะคะทุกท่านฝั่งกดตรงนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะนาคเงินทองนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะตรงนี้สามตรงนี้สามตรงนี้สามนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สิบห้าดอกนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเสมาเปลวเพลิงตรงนี้เนาะอันนี้รอยเล็บ จิกคว่ำหงายนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยตรงนี้เป็นเสมานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนปิดด้วยอลูมิเนียมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าเดิมๆนะคะเก่าเดิมๆค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะมีความสวยนะคะมีเสน่ห์แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะทุกท่านนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะทุกท่านเป็นมีดหลวงพ่อลุ่ง เป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านนะคะหลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังบารมีสูงส่งมากๆนะคะทุกท่านนะคะถ้าใคร บูชาไปแล้วก็ฝากศิษย์เป็นตัวเป็นลูกเป็นหลานของหลวงพ่อท่านนะคะนะคะ เวลาผ่านไปเราก็ไปกราบไปไหว้นะคะ ทุกท่านนะคะ ไปขอพรท่านนะคะนะคะ น้ำผ่านไปน้ำก็มีโอกาสได้ไปกราบไปไหว้ท่านตลอดนะคะ ไปขอพรเนาะนะคะ สิ่งไหนที่ติดขัดสิ่งไหนที่เราทำแล้ว มีปัญหาอันนี้น้ำก็จะเข้าไปขอพรท่านนะคะ ท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยท่านให้ศีลให้พรท่าน พุทธคุณสูงส่งนะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ